คลิปนี้มาแนะนำเสาแขวนตะเกียงนะครับที่นักแคมปิ้งควรมีติดไว้สักตัวหนึ่งนะฮะเสาแขวนตะเกียงตัวนี้จะเป็นแบบหนีบขอบโต๊ะนะฮะใช้งานง่ายมากส่วนประกอบหลักๆก็จะมีแค่สองอย่างนะครับหนึ่งตัวเสาสองตัวหนีบกับขอบโต๊ะฮะตัวเสาจะเป็นแบบนี้นะฮะแล้วก็มีหลายสีด้วยข้อต่อจะเป็นยางยืดแบบนี้นี่นี่เพื่อป้องกันการหลุดนั่นเองนะฮะมันจะมียางยืดอยู่ส่วนความยาวก็จะประมาณเก้าสิบเซนได้ครับค่อนข้างยาวเลยทีเดียวตรงนี้ก็จะเป็นที่ห้อยตะเกียงนะฮะเวลาห้อยก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับส่วนตัวหนีบขอบโต๊ะก็จะเป็นแบบนี้นะครับสามารถหมุนได้เลยแล้วก็คลายออกแบบนี้นี่ตรงนี้นะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นปรับระดับความสูงของตัวเสานะฮะสมมติว่าผมเอาตัวเสาลงไปใช่ไหมครับเราก็เลื่อนปรับได้เลยนี่ฮะ พอเราพอใจเสร็จแล้วเราก็แค่บิดหมุนฮะ แค่นี้เองครับอยู่แล้ว ลองทดสอบดูนะฮะนี่เป็นโต๊ะแคมปิ้งเราก็หนีบเข้าไปเลยแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็หมุน หลังจากที่แน่นเสร็จแล้วเราก็เอาตัวเสามาใส่ครับ นี่แค่นี้เองครับง่ายมากปรับระดับจนพอใจเราก็บิดหมุนฮะเพื่อที่จะล็อก แค่นี้เองครับง่ายมาก ทดลองห้อยตะเกียงดูก็จะเป็นในลักษณะนี้ครับนี่ง่ายมากนะหรือแม้กระทั่งลองห้อยตัวใหญ่ดูนะครับ นะครับสะดวกแข็งแรงทนทาน ท่านใดสนใจสามารถกดสั่งซื้อที่ตะกร้าสีเหลืองด้านล่างนี้ได้เลยนะครับควรมีติดไว้สักหนึ่งตัวนะครับสายแคมปิ้งทุกท่านสุดยอด